ค่ะวันนี้มาพบกับ A นะคะเซลเอ Honda Big Wing ขอนแก่นวันนี้เราจะมาทำ challenge คือ ถอดเสื้อ กาดใช่ไหมคะพี่เค ถอดเสื้อกาดเราจะใช้เวลากี่นาทียังไม่ใช่ตัวเดียวนะ ซี่โตบนกางเกงสองตัวเสื้อสองตัวนะคะ อันนี้
อันนี้จะเป็นตัวจับเวลานะครับ
อันนี้ตัวจับเวลา
ใช่ครับ ก็คือเอจะมากดเริ่มแล้วก็ไปถอดชุด มีชุดกันฝนแล้วก็ชุดขี่นะครับ แล้วก็กลับมากดหยุด
รวมทั้งหมดเป็นสี่ชิ้น
ใช่ครับ ว่าใช้เวลาทั้งหมดกี่นาที แล้วเรามาดูกันนะครับ
เดี๋ยวหนูขอ
พร้อมหรือยังครับ
อย่าเพิ่งค่ะหนูขอสอบถามไปนะคะ
ครับ
ทั้งหมดนี้กี่โลเสื้อเนี่ยเนี่ยกี่โล
โอเค พร้อมหรือยังมากดเลยครับ กดแล้วก็ไปเปลี่ยนได้เลยครับ
แล้ว
เป็นกำลังใจให้น้องเอนะครับ ตอนนี้เริ่มที่เสื้อกันฝนนะครับ เอาแล้วนะครับ ไปแล้ว สามสิบ วินาทีกับเสื้อกันฝนครับผม หนึ่งชุด หนึ่งตัวไปแล้วครับ อ่า เสื้อนะครับ อันนี้เป็นเสื้อกากนะครับ ได้รับการสนับสนุนจาก Touratech นะครับ อันนี้จะเป็นชุด World ทู นะครับ ไปแล้วนะครับ สี่สิบห้า วิ เสื้อไปแล้วนะครับ มาถึงกางเกงครับ มาครับ มีการ ชุดกันฝน อันนี้กางเกงกันฝนนะครับ หนึ่งนาทีกับอีก สิบ วินาทีไปแล้วครับกับกางเกงกันฝนครับ อันนี้เป็นกางเกงขี่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งนาทีกับอีก ยี่สิบห้า วินาทีนะครับ โอ้โห แล้วคุณล่ะครับ ทำได้เท่าไหร่ ถ้าทำได้แล้วมาอวดน้องเอกันนะครับ บ๊ายบาย